ในป่าลึกแห่งหนึ่งมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยสัตว์น่ารักมากมายหนึ่งในนั้นคือกระต่ายน้อยชื่อว่าจิงโจ้ วันหนึ่งขณะที่ทุกตัวกำลังสนุกสนานมีข่าวลือว่าหมาป่าตัวใหญ่กำลังเดินทางมาที่หมู่บ้าน เพื่อหาอาหารทุกตัวต่าง แต่จิงโจ้คิดว่าเราต้องหาทางปกป้องหมู่บ้านของเรา จิงโจ้จึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาวิธีหยุดหมาป่า จิงโจ้ได้พบกับนกฮูกผู้ฉลาดนกฮูกบอกว่าหมาป่าไม่ชอบเสียงดังถ้าเธอทำให้หมู่บ้านมีเสียงดังหมาป่าจะไม่กล้าเค เมื่อจิงโจ้กลับมาถึงหมู่บ้าน มันบอกทุกคนให้มาช่วยกันตีหม้อกระทะและส่งเสียงดัง เพื่อทำให้หมาป่าตกใจ เมื่อหมาป่ามาถึงใกล้หมู่บ้าน มันได้ยินเสียงดังจนตกใจ และวิ่งหนีไปไม่กล้าเข้ามาอีกเลย สัตว์ทุกตัวในหมู่บ้านต่างขอบคุณจิงโจ้ และยกย่องให้จิงโจ้เป็นฮีโร่ตั้งแต่นั้น มาทุกตัวรู้ว่า ไม่ว่าตัวจะเล็กหรือใหญ่ความกล้าหาญอยู่ในใจของทุกคนได้ และนี่คือเรื่องราวของกระต่ายน้อยผู้กล้าหาญที่สอนให้เรารู้ว่า ความกล้าหาญนั้นไม่ได้อยู่ที่ขนาดตัวแต่อยู่ในใจของทุกคน